พี่เราลองมาทำแบบคลิปนี้กันเถอะค่ะ
ครับ
เขาเอาไข่มาตอกใส่สองฟอง ใส่ต้นหอม ใส่แฮมใส่แป้ง
ใส่แป้ง ใส่นม
และนม ตีให้เข้ากันและเอาใส่กระบวยทอดทีละกระบวยกระบวย
แค่นี้ แค่นี้
ใช่ แต่รสชาติของของมันก็จะคือ ใช้แป้งแพนเค้กพี่
อืม
มันก็จะมีออกออกหวานๆนิดๆ
ถึงว่าเขาไม่ได้ปรุงรสอะไรเป็นนมกึ่งแบบของกินเล่น
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นแป้งสำเร็จรูปอะ
มาทำกันดูเนาะ
ได้ค่ะ
ครับเอามาตอกไข่ครับ ตอกไข่ใส่ถ้วยเลยเนาะ
ตอกไข่ใส่นะคะ
ครับ
ตอกไข่ใส่สองฟองค่ะ
สาม
แต่เราใช้สามไงของเขาสอง นี่ค่ะ เรา
ก็คืออันนี้
ใส่ต้นหอมนะคะ
ก็ใส่แฮม
แฮมค่ะ แฮมตามความชอบนะพี่เนาะ
ใช่
เราชอบมากอะเราใส่เยอะ ใส่หมดเลย
ให้หมดไปเลยอย่างงั้น
อ่าพี่คนค่ะ
ครับ
ใส่แป้งนะคะ
ใส่แป้งเยอะป่ะ
ก็ ต้องให้มันข้นหน่อยๆค่ะพี่
ใช่ไหม
แล้วก็
ใส่นม
ใส่นมนะคะ
ใส่ได้เลย
ในคลิปนี้เราใช้นมจืดนะคะพี่
นมจืดเนาะ
ค่ะ เบาๆค่ะหก ตีให้เข้ากันนะคะ
ครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอากระบวยจุ่มน้ำมันก่อนเนาะ
ค่ะค่ะ
มันจะได้ไม่ติดกระบวยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
จุ่มให้ร้อนสักนิดนึง
แป้งเราเตรียมไว้แล้ว
ครับ อ่าหนูยกมาเทเลย เทใส่กระบวยเลยนะครับ อ่านี่มันจะเริ่มเดือดเลยเห็นไหม
อุ้ย ใช่ค่ะ
ก็จุ่มลงไปเลย น้ำมันต้องร้อนได้ที่นะครับ
ค่ะ กระบวยที่เราทอดก่อนก็ต้องร้อนด้วยนะคะ
ใช่
ออกไหม
อย่างนี้แหละ
นี่ค่ะ มาแล้วเราก็ทำอีกนะคะ
หนูต้องคอยกลับมันก่อนนะจะมันจะไหม้นะ
ค่ะ
นี่ใส่ได้เลยจุ่มไปเลยนะครับ
แล้วก็คอยกลับอันนี้ด้วย
อ่า
เอาออกเลยค่ะ
แล้วก็ล่อนออกเลยนะครับ
เฮ้ยง่ายอ่ะ
ทำง่ายอ่ะ แต่น้ำมันต้องร้อนอุณหภูมิต้องได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าน้ำมันเย็นมันก็จะ แป้งมันก็จะ ติดกระบวย ไอ้หนูเคลียร์นี้พี่ก่อน อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Win Win Channel กันเยอะๆเลยนะครับ
ค่ะ
มาเป็นไงบ้าง
เสร็จแล้วนะคะ
โอ้
มันมันก็อาจจะใจนี่ไปหน่อยนึงเนาะแต่ว่า
เออ มันก็เหมือนทอดมันเหมือนกันนะคุณพิสัน
เนาะแต่เดี๋ยวเราลองหั่นนะคะหั่นดู
ครับ ลองชิมกัน
นี่ เนื้อแป้งก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ
อืมเหมือนแป้งมันแป้งแพนเค้กข้างใน
ใช่ค่ะ
เอาลองชิมกันดู เชียร์
เชียส อืมนุ่ม
อืม หวานนิดๆแป้งหวานแป้งแพนเค้กนิดๆครับ
แพนเค้กแป้งแพนเค้กเราเป็นแป้งสำเร็จรูปไง
อืม ครับ
มันก็จะออกหวานๆหน่อยๆ
หอมแล้วก็จะมีกลิ่นไข่ แล้วก็มีกลิ่นเค็มของ
แฮม
แฮม อร่อยอยู่นะ
ก็ได้อยู่นะคะ
กึ่งขนมกึ่งอาหาร
หรือจะไป
อาหารอืม
จิ้มซอสก็ได้เนาะซอสพริกอะไรเงี้ยให้มันเผ็ดนิดๆอะไรเงี้ย
ครับ พอแล้วมันหวานแล้วอร่อยดี
เนาะ
ใช่ครับลองไปทำกันดูครับ
คลิป ค่ะ
ครับ
คลิปนี้สำเร็จนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ